การเย็บรองเท้า ที่พื้นแข็งๆอย่างเช่นรองเท้าของ รองเท้าปั่นจักรยานนะครับที่มีพื้นเป็นพลาสติกหรือว่าคาร์บอน ต้องใช้สว่านนำก่อนไม่งั้นเข็มจะแยงไม่เข้ามันแข็งมากมันต่างกับ พื้นรองเท้าผ้าใบธรรมดานะครับ อุปกรณ์ก็มีเข็ม อาจจะมีหลายแบบนะครับเข็มแต่ผมเลือกใช้ที่มีปลายงอนิดหนึ่งเพราะว่าที่จะช้อน เข้าไปในรองเท้าได้ง่ายขึ้น เส้นเอ็น ผมใช้เส้นเอ็นแทนเส้นด้ายเพราะว่ามันจะเหนียวกว่า และแข็งแรงกว่า ไม่ขาดง่ายนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด2เส้นนะครับคือเส้นข้างในกับเส้นข้างนอกเพื่อที่จะ เอามาไขว้กันอย่างนี้เหมือนจับเย็บผ้าปกติครับนะครับ เดี๋ยวผมเย็บให้ดูนะครับ มันจะเย็บลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ต้องอดทนนะครับเพราะว่าเอาไปจ้างร้าน เย็บรองเท้าทำคู่ไม่ต่ำกว่า500 บาทเสียดายตังค์ เมื่อเราทำเองได้ก็คือ DIY ด้วยตัวเองนะครับ แล้วค่อยแยงมา มันก็ทะลุพื้นรองเท้าเห็นไหมครับ นี่ครับเข็ม มันก็จะไปทะลุพื้นรองเท้า ก็ต้องระวังนิ้วมือหน่อยนะครับท่านผู้ชม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ดูยากนิดนึงเนาะ นี่ครับปลายเข็ม เราก็จะเอาด้ายเส้นในเนี่ยเกี่ยว ตรงตะขอเข็มเนี่ยเกี่ยวตรงนี้แล้วก็ดึงเข็มลง ดู ทำไม่ยากนะครับถ้าเข้าใจในหลักการ แต่กว่าผมจะทำได้นี่ก็ดูนิ้วมือเนี่ยนิ้วชี้ ซึ่งต้องคลำหาเงี่ยงของเข็ม ซึ่งเหมือนคล้ายๆขอเบ็ด นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูจริงๆนะครับ ปลายเข็มมันจะมีเงี้ยงอยู่นะ เนี่ยครับ เอาด้ายเอาเอ็นสอดเข้าไปตรงให้มันเกี่ยวเอ็นแล้วดึงออก ดึงเส้นเอ็นออกไปข้างนอกอีกครั้งหนึ่ง ใหม่เนาะ ทิ้งเข้าไประวังนิ้วมือนะครับ แล้วก็ ของสาย ค่อยดึงออก ดึงระวังนะเพราะว่า บางทีปลายเข็มมันจะเปราะ นะครับ มันก็ออกมาลักษณะนี้ เพื่อนๆลอง เอา ไปทำกันเองดูนะครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ประหยัดงบประมาณไปเกือบครึ่งพันนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะลักษณะนี้ ใหม่ครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ที่ เส้นเอ็นเราอาจจะขาด ดึงออกแล้ว สอดเข้าไป รองเท้า ปั่น ที่น่าสังเกตก็คือว่าถ้าเป็นรองเท้าของเสือภูเขาเนี่ยอย่างคู่นี้ข้างนี้ พื้นจะหนามากเจาะยาก นิดนึง ส่วนรองเท้าที่ใช้ปั่นใช้คลีตเสือหมอบนี่ พื้นจะบางแล้วก็เย็บง่ายกว่า ครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเกี่ยวกับจักรยานนี่แหละครับ DIY สวัสดีครับ